สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสกินาจ้อยสำเภาหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลสนามจันทร์ คณะทำงานของเรามีทั้งหมด 9 คนจาก 6 หมู่บ้าน มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 362 คน และ องค์กรอีก 7 องค์กร คือองค์กรคณะกรรมการ พัฒนาสตรีของตำบลสนามจันทร์ แล้วก็คณะกรรมการพัฒนาสตรีอีก 6 หมู่บ้าน จำนวนโครงการที่เราได้รับอนุมัติทั้งหมด 7 โครงการนะคะ เป็นโครงการเกษตร 5 โครงการบริการ 1 แล้วก็โครงการหัตถกรรมอีก 1 รวมเป็นเงินทั้งหมด 1,300,300 บาทค่ะ ในส่วนของการบริหารจัดการนี่นะคะ ทางคณะทำงานของเราก็ได้มีการบริหารจัดการตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ อันนี้เดี๋ยวเราจะพูดในลำดับถัดไปนะคะ ผลงานเด่นของเราคือความสำเร็จในการบริหารจัดการหนี้เต็ม 100% แต่ที่มาคือต้องการให้คนในชุมชนมาขอกู้เงินเพื่อมีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ให้ คนที่มาขอกู้น่ะ ส่งเงินตามกำหนดระยะเวลา ได้ครบ ที่เราดำเนินการมาเป็นระยะเวลา 2 ปีแล้วนะคะ โดยเริ่มจากการให้คำแนะนำแก่สมาชิกที่จะเขียนโครงการแล้วก็ให้คำแนะนำว่าโครงการนี้เขาควรจะเขียนยังไง เพื่อความถูกต้องในการเขียนโครงการของเขา แล้วก็มีการประชุมร่วมของคณะกรรมการเราด้วยว่าโครงการนี้มีความเป็นไปได้หรือเปล่าเราจะมีคณะกรรมการซึ่งเป็นผู้รู้ในแต่ละโครงการที่เขาเขียนมาแต่ละอาชีพซึ่งจะแตกต่างกันนะคะ เราก็จะมาสรุปว่าโครงการนี้สมควรอนุมัติผ่านหรือไม่ผ่านอยู่ในระดับตำบลของเราก่อนที่จะส่งมาที่อำเภอค่ะ ค่ะหลังจากที่ทาง สมาชิกได้รับเงินแล้วทางคณะทำงานก็จะไปดูว่าพื้นที่นั้นเอาเงินไปใช้จริงหรือเปล่าแล้วเราก็จะให้คำแนะนำว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรอีกไหม ทีนี้มันจะมีถึงช่วงหนึ่งที่ว่ากุ้งมันราคาไม่ดี เราก็จะไปติดต่อไปหาแพไหนว่าที่มีราคาดี เราก็จะโทรไปแจ้งว่าแพตรงนี้นะราคาสูงกว่า เพื่อเป็นการช่วยเหลือให้เขาได้ราคาที่ดีในช่วงวิกฤตโควิดช่วงที่ผ่านมานี่นะคะ และทีนี้เราก็จะมีการติดตามให้ลูกค้าอย่างคนที่ทำโบ เขาต้องการทำปริมาณที่มากขึ้น เราก็ไปติดต่อว่าใครที่ต้องการโบริบบิ้นเนี้ยไปใช้บ้าง แล้วก็ติดต่อลูกค้ามาให้แก่คนที่กู้โครงการเพื่อเพิ่มจำนวนยอดของเขาอีกค่ะ ค่ะผลลัพธ์ในเชิงปริมาณนะคะ คือทุกโครงการสามารถส่งเงินครบตามงวด และทุกคนมีรายได้เพิ่มขึ้น ในเชิงคุณภาพสมาชิกที่กู้เงินไปนะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้ของครอบครัวมากขึ้น และมี ความสุขในครอบครัว แล้วก็เราคณะทำงานกับสมาชิกที่กู้เป็นมิตรมีมิตรภาพที่ดีต่อกัน ในชุมชนของเรา ปัจจัยความสำเร็จของคณะทำงานของเราคือมีความร่วมมือจากคณะกรรมการทุกท่าน และทุกท่านก็มีความรู้ความสามารถหลากหลาย แล้วมีความ ใส่ใจต่อสมาชิก และมีการติดตามโดยการโทรพูดคุยว่าสมาชิกมีปัญหาอะไรหรือเปล่าในระหว่างที่กู้ไปอย่างนี้นะคะ คือค่ะในการต่อยอดความสำเร็จเนาะทางเรามีความยินดี ที่อยากจะเห็นตำบลอื่น มีความสำเร็จเช่นกัน โดยทางเรา อยากจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับตำบลอื่น โดยเอาแบบอย่างของเราให้ตำบลอื่นนำไปใช้ เพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จเช่นกัน
3 2
ค่ะในปี 63 ที่ผ่านมานะคะ ทางเราก็ได้อนุมัติโครงการไปแล้ว 5 โครงการเป็นเงิน 950,000 บาทถ้วนค่ะ แล้วก็ได้รับสมาชิกเพิ่ม 133 คนค่ะ ในปี 64 นะคะ เราก็จะรับสมาชิกเพิ่มอีก 50 คน แล้วก็จัดตั้งกลุ่มอาชีพขึ้น 1 กลุ่ม เพื่อที่จะผลักดันให้เป็นกลุ่ม OTOP อาจจะเป็นผ้ามัดย้อมหรืออะไรนั่นเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ และสุดท้ายนี้ทางเราจะดูแลสมาชิกที่กู้เงิน และดูแลพี่น้องในชุมชนของเราให้ได้กินดีอยู่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ